คืนนี้แล้วนะคะที่ซีรีส์สุดเดือดแห่งปีอย่างสัตย์เสือ พร้อมมาออกปล้นล้างบางอำนาจชั่วกันแล้วที่ช่อง Mono29 ค่ะ คืนนี้เรามีนัดกันกับซีรีส์เดือดแห่งปี สัตย์เสือที่ทุบสถิติผู้ชม ถล่มยอดสตรีมมาแล้ว เตรียมแหกนรกล้างแค้นเมื่อเหล่าโจรต้องผดุงความยุติธรรม ถึงเวลาสี่เสือล้างบางอำนาจชั่วนำแสดงโดยชาคริตแย้มนาม สมชายเข็มกลัด ภีม ธนบดี ซิดนีย์สุพิชชา ในผลงานแอคชั่นจากผู้กำกับอู๋ธนากรโปษยานนท์
จับมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายไป
ถึงเวลาล้างบางอำนาจชั่ว
ไอ้ฮาวมึงยังอยากทวงความยุติธรรมคืนอยู่หรือเปล่า
แน่นอนครับ
กูจะปล้นทุกอย่างจากมันคืน
จากซีรีส์ไทยยอดสตรีมถล่มทลาย กับครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย
รับชมซีรีส์สัตย์เสือทางช่อง Mono29 ทุกคืนวันจันทร์และอังคาร เวลาสองทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรกคืนนี้แล้วค่ะ